โต ก็เป็นเจ้าอาวาส ต่อจากองค์หลวงพ่อก็ได้ดูแลวัด ต่อจากท่านเป็นเจ้าอาวาส องค์ที่สอง พรรษานี้ก็มีพระภิกษุจำพรรษา เจ็ดรูป เจ็ดรูป ลำดับต่อไปก็ญาติโยมก็ตั้งใจรับพรนะเดี๋ยวต้องเดินทาง <laughs> เดินทางไปวัดป่าที่พิทักษ์ แล้วก็ ที่พัก พักที่อุดร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไป <laughs> ไปทำบุญกันต่อ <laughs> ได้ได้โยมตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวะหาปูราปาริปุเรติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะตมิจตุสเปปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนลโสยะถามณีโชติลโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตาระ โย สุ ติคายุโกภาวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒา ปัจจายโน จัตตา ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะ ปะมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต อาตมาจะมีรูปภาพหลวงพ่อดอกเตอรสาธิตโตภาโส พระครูสิทธิประภากร สำหรับให้ญาติโยม ใช้ไปเก็บบูชาสักการะ เป็นที่ระลึก ให้ โยม มีทั้งหมด มารับรับเป็นตัวแทนมารับไปเนาะเออเออ มีทั้งหมดทั้งหมดกี่คนนะ
ทั้งหมดยี่สิบเก้าคน
สำหรับ ประวัติหลวงพ่อดอกเตอรสะอาดทิโตภาโสก็คือ ท่านเป็นคนที่นี่แหละ ท่านเกิดที่บ้านดอนหายโศกนี่แหละ บ้านดอนหายโศก เมื่อ สี่ธันวาสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตอนท่านมรณภาพก็ ปีหกห้าก็อายุ เจ็ดสิบห้าพอดี อายุเจ็ดสิบห้าปีเพราะท่านบวชตั้งแต่เป็นเณรนะ บวชตั้งแต่เป็นเณร บวชเณรแล้วก็ บวชพระต่อ บวชพระที่ วัดสุปัตตนารามที่อุบล บวชเณรที่ อำเภอหนองหาน อุบลเรียนหนังสือต่อที่โน่น แล้วก็ประมาณปีหนึ่งสี่ ก็ไปอยู่วัดธรรมมงคลกับหลวงปู่วิริยัง ท่านไปเรียนหนังสือเรียนหนังสือเสร็จก็ มาปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่เทศเทศทังสี ที่วัดหินหมากเป้ง ท่านก็พอปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทศอีกสักระยะหนึ่งก็ กลับมาเยี่ยมโยม โยม บิดามารดาที่ที่บ้านก็เลย มาเจอที่สถานที่แห่งนี้ก็เป็นป่าเป็น เป็นป่าเป็นที่ปฏิบัติที่ลด เงียบสงบร่มรื่น ก็เลยอยากจะมาพักมาพักอยู่ปฏิบัติธรรมแล้วก็มา โปรดญาติพี่น้องก็เลย ขออนุญาตหลวงปู่เทศมา ปรากฏว่าช่วงหลังก็ได้รับ ได้รับมอบ มอบ มอบที่แห่งนี้เป็นป่าเลย จากเจ้าของก็คือกำนัน กำนันตำบลดอนไฮโศกเมื่อก่อน ก็มอบที่ให้แล้วก็มีชาวบ้านด้วย ประมาณสัก เกือบเกือบเก้าเก้าสิบไร่ประมาณนี้แหละ เป็นป่าคือต้องเป็นป่าเป็นป่าแบบไม่มีใครกล้าเข้ามา แต่ก็มีมีมีเจ้าของที่อยู่นะ มี มีโฉนดมีเจ้าของที่อยู่ ท่านก็ไม่ได้ คือเขาเขาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็เลย ถวายให้หลวงพ่อสร้างวัด เริ่มเริ่มเริ่มทีก็น่าจะแปดสิบแปดสิบเก้าไร่ สร้างวัดครั้งแรกแล้วก็ต่อมาก็ซื้อซื้อขยาย ซื้อที่ขยายเป็นตอนนี้ทั้งหมดร้อย เอ่อร้อย เกือบร้อยหกสิบแล้วตอนนี้ ใช่ส่วนส่วนที่สร้างสร้างเป็นสถานที่พระราชทานเพลิงตรงนั้นโซนที่ซื้อใหม่สามสิบกว่าไร่ ใครถ้าใครได้มาร่วมงานก็คงจะเห็นที่หลังด้านหลังนะ สามสิบ สามสิบกว่าไร่สำหรับ ทำบริเวณ งานพระราชทานเพลิง จัดแบบทำแบบเต็มที่ใหญ่มากเลย <laughs> มีที่จอดรถที่อะไร ใคร คนที่มาร่วมงานหรือว่าครูบาอาจารย์ที่มาโอ้บอก จัดเต็มที่เลยใหญ่กว้างขวางที่ ก็เตรียมงานตั้งแต่ที่หลวงพ่อ มรณภาพมาแหละก็เตรียมสถานที่เตรียมอะไรกันเกือบสองปีแล้ว ก็เลยงานก็ จัดได้ ออกมา ให้ ให้ให้ให้ดูแบบ ถวายหลวงพ่อให้เต็มที่เลย <laughs> ก็เลย แล้วก็ภูมิใจที่ได้จัดงานให้หลวงพ่อได้ได้เต็มที่ได้ ออกมาได้ สมบูรณ์แบบ นี่ก็ถ้าญาติโยม ผ่านมาหรืออยากจะมา เยี่ยมก็มาแวะได้ วันนี้ก็ขอให้เดินทางกันปลอดภัยทุกผู้ทุกคน
ต้องขอโอกาสกราบลาพระอาจารย์ก่อน กราบพระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ